สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lord Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม FreeFire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม FreeFire นะครับมีการอัปเดตเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมพี่จะพาไปอัปเดตกันนะครับแล้วก็วันนี้พี่จะมีการสอนรับนะฮะในส่วนของ ice wall ฟรีนั่นเองนะครับสามารถรับได้ฟรีทุกลูกเลยนะครับเหมือนปกคลิปเลยเนาะนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูกันนะฮะแล้วก็การอัปเดตวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมี อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน
Chegou a hora,
นะครับผมทุกคนครับแต่นะครับก่อนเราจะไปดูอัปเดตกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับพี่ขอพามาทัวร์เซิร์ฟไทยก่อนดีกว่านะฮะว่าเซิร์ฟไทยมีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟไทยนะฮะก็จะเป็นส่วนของเป็นทวงแค้นอันนี้เลยนะครับเป็นในส่วนของทวงแค้นเป็น
solta o som.
ชุดฟรีนั่นเองนะฮะนะครับเรียกได้ว่าเป็นชุดฟรีเนาะนะครับสำหรับนี้เกมประกาศมาแล้วนะฮะว่าแจกฟรีนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของภารกิจทวงแค้นนั่นเองนะครับก็สามารถรับได้ฟรีนั่นเองนะครับเป็นในส่วนของดวงวิญญาณสีฟ้าเนาะอันนี้ก็สามารถหาได้ตาม map นะฮะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรากดรับเลยดีกว่านี่นะฮะก็จะได้มาประมาณนี้เนาะนะครับก็ได้ในส่วนของวิญญาณสีฟ้า10 อันเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าจะสุ่มอะไรได้หรือเปล่านะฮะสำหรับวิญญาณสีฟ้าตรงนี้นะฮะนี่นะฮะเราก็สามารถมาสุ่มได้หน้านี้เลยนะครับผมนะก็สามารถลุ้นรับชุดฟรีได้เลยนะฮะก็ของรางวัลนะครับก็มีประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับของรางวัลก็นี่เป็นของยิบๆย่อยๆนะครับแล้วก็จะมีส่วนของไม้เบสบอลใหม่ด้วยเนาะนะครับเป็นไม้เบสบอล พี่ไม่รู้ดิว่ามันจะถือหน้าล็อบบี้ได้เปล่าแต่น่าจะไม่ได้นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันนะฮะ10 ครั้งนะครับว่าจะมีอะไรบ้างเนาะนะครับโอเค10 ครั้งฮะ ไหน นี่โอ้โหมีเอฟเฟกต์ด้วย เฮ้ยได้ไม้เบสบอล ได้ไม้เบสบอลเว้ยทุกคน เดี๋ยวพี่พาไปดูไม้เบสบอลกันนะฮะว่า จะสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วก็ตรงนี้นะฮะถ้าสะสมถึง110 แต้มก็สามารถรับในส่วนของชุดฟรีไปได้เลยนะครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปดูไม้เบสบอลกันนะฮะนี่นะฮะมันอยู่ในส่วนของหน้าอาวุธตรงนี้นะฮะไม้เบสบอลนะฮะนี่เลย โอ้ยเฟี้ยวอ่ะทุกคนเฮ้ยมันเหมือนแบบชาวร็อกอะทุกคนเห็นไหมนะครับชาวร็อกสวมใส่เลยนะฮะสำหรับอันนี้เนาะนะครับคือเฟี้ยวมากเฟี้ยวมากเท่จริงเท่จริงนะฮะโอเคนะครับแล้วก็จะมีสองเป็น Black Friday นั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมใหม่อันนี้เนาะนะนี่เลยนะฮะเป็น Black Friday นี้สามารถลดสูงสุดถึง 90% นั่นเองนะฮะแล้วก็ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเนาะนะครับแล้วก็มีหน้านี้นะฮะก็เป็นส่วนของล็อกอินเต็มเด็ดศึกพวกนี้เนาะแล้วก็สามารถรับกระเป๋าฟรีนั่นเองนะฮะเดี๋ยวพี่พาดูกันนะฮะว่ารับมันยังไงนะฮะในส่วนของกระเป๋าฟรีตรงนี้เนาะนะครับแล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของ การเล่นเกมนะฮะรับชุดแล้วก็เสื้อฟรีเลยนะครับผมทุกคนครับนะฮะสังหารศัตรู25 คนเองนะครับก็ได้รับทุกอย่างแล้วนะฮะโอเคนะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมตอนนี้นะฮะเดี๋ยวพี่พาไปดูกันนะฮะสำหรับกิจกรรม Black Friday นะครับผม นี่เลยนะครับผมทุกคนครับสำหรับกิจกรรม Black Friday นั่นเองนะครับตอนนี้พี่ได้ลด 77% ก็ถือว่าเยอะไหมเยอะอยู่นะครับแล้วก็จะมีส่วนของ3หน้านะครับที่สามารถให้เลือกลาซื้อกันนะครับทุกคนครับนี่เลยนะฮะ67 44 พวกนี้เนาะนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวพี่จะซื้อตรงนี้77ก่อนก็แล้วกันนะอุ้ย5ใบ13เพชรเอง อย่างถูกเลย <laughs> โอ้โหถูกจริงนะทุกคนครับถูกมากถูกมากแล้วก็สำหรับเสื้อพวกนี้พี่น่าจะมีหมดแล้วเนาะกางเกงตัวเนี้ยถ้าพี่ยังไม่ผิดพี่ยังไม่มีนะครับถ้ามีแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะก็ถือว่าวัดดวงเอานะครับแล้วก็สำหรับ skin ปืนอันนี้เนาะก็ไม่แน่ใจว่ามีแล้วหรือยังนะครับนะโอเคนะครับแล้วก็จะซื้ออะไรอีกเดียว พี่ต้องหาแบบของที่แบบจะซื้อแบบให้มันดีๆหน่อยนะฮะทุกคนครับ ท่าทางมีหมดแล้วมีหมดแล้วทุกคนในเนี้ยคือพี่มีเกือบหมดทุกอย่างเลยเว้ยนะฮะนี่นะฮะโอ้ย โอ้ยแค่นี้พอนะครับนี่นะครับพี่จะเอาเป็นในสองชุดอะไรเดียว มันเลือกไม่ถูกเว้ยคือแบบของมันเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราซื้อกันก็แล้วกันเนาะนะครับซื้อไปนะฮะแล้วก็เสื้อสีแดงนี้พี่ยังไม่มีนะฮะสำหรับเสื้อเลดอายอันนี้นะฮะโอเคนะครับแล้วก็เสื้อผู้ชายอันนี้มีแล้วนะครับ ขาดอีก245เอาเป็นในส่วนของ10 กล่อง13เพชรเองทุกคน10 กล่อง13เพชรเองนะฮะเอานะครับ10 กล่องเนี่ย13เพชรโอ้โหคือแบบถูกมากนะฮะถูกเวอร์นะครับผมทุกคนครับโอเคนะครับตอนนี้ขาดอีก277เพชรนะฮะนี่นะฮะ277โอเคนะครับเอาเป็นในส่วนของชุดอันนี้ก็แล้วกันนะเทพีสีฟ้าโอเคกดตกลงไปครับนี่นะฮะโอเคนะครับซื้อสำเร็จก็ได้ส่วนลดไหมเอ้าเราอ๋อโอเคนะครับซื้อครบ344 diamond นี้เพื่อรับส่วนลดตรงนี้เลยนะ77%เฮ้ยคือดีนะสำหรับกิจกรรมนี้โอเคแล้วก็มีหน้า 66% ตรงนี้เดี๋ยวพี่ขออ้าว เอาเฮ้ย เอ้า ได้แค่ครั้งเดียวเหรอโอเคนะครับสามารถซื้อได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมทุกคนครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปทัวร์เซิร์ฟต่างประเทศกันดีกว่าเดี๋ยวขอดู lucky เซิร์ฟไทยก่อนนะฮะอ๋อยังมีชิบะอยู่นะสำหรับวันนี้โอเคเดี๋ยวเราไปทัวร์เซิร์ฟต่างประเทศกันเลยดีกว่านะครับทุกคนครับนี่นะครับผมมาตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของเซิร์ฟอาหรับนั่นเองนะครับสำหรับเซิร์ฟอาหรับอันนี้เดี๋ยวพี่มาสอนรับในส่วนของ ice wall กันนะฮะสำหรับเซิร์ฟอาหรับตรงนี้นะครับก็มีเหมือนเซิร์ฟไทยเลยนะครับสำหรับอันนี้เนาะนะครับเดี๋ยวเราลองไปสุ่มเซิร์ฟอาหรับกันที่ว่าจะเกลือหรือเปล่านะฮะโอเคนะสั่งเวยไปเลยนะครับกดข้ามไปปุ๊บเอ้ยได้ไม้เบสบอลกับกางเกงมาทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวพี่ลองไปดูที่กางเกงเท่หรือเปล่านะครับสำหรับกางเกงของเรานะฮะ เฮ้ยกางเกงเท่เท่มากนะครับทุกคนครับโอเคนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของตู้ lucky หน่อยดีกว่าสุ่มไปปุ๊บโอ้โห ได้เกลือได้เกลือนะเฮ้ยนี่อ๋อพี่ลืมไปนะฮะว่าชุดบอลบ้านเขามันจะแรงมากนะสำหรับเสื้อบอลเนาะนะครับทุกคนครับนี่นะฮะกดชุบอ่ะคึบอ้าวเฮ้ยได้ เป็นหมอคุณหมอเฉยเลยนะฮะโอเคนะครับก็สุ่มที่นี่ไป เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเอ้ยได้ชุดคาวบอยหญิงยึดเค เฮ้ย คือดีทุกคนดีมากเซิร์ฟต่างประเทศเนี่ยเฮ้ยได้ของออกง่ายมากนะครับเดี๋ยวขอใส่ก่อนนะฮะแต่งตัวไปเลยนะฮะนี่นะชุดคาวบอยหญิงโหยเฟี้ยวเฟี้ยวเฉยนี่นะโอ้โหเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวโอเคนะครับแล้วก็กิจกรรมบ้านเขานะฮะก็ ไม่ต่างกับเซิร์ฟไทยเท่าไหร่แล้วก็อันนี้นะครับรับฟรีเลยนะฮะสำหรับ skin โรโบนั่นเองนะครับนะฮะสำหรับ skin โรโบตรงนี้ของเขารับฟรีนะครับแค่ login ในวันที่ 25 นะครับโอ้โหคือดีมากนะครับแล้วก็อย่างอื่นก็เหมือนเซิร์ฟไทยเลยนะครับก็อันนี้ก็รับกระเป๋าฟรีนะครับนะทุกคนครับก็อย่าลืมไปเล่นด้วยนะอันนี้น่าจะเข้าเซิร์ฟไทยประมาณวันที่25 ประมาณนั้นนะฮะน่าจะเข้าประมาณวันที่ 19 หรือ 25 พวกนี้เนาะนะครับทุกคนครับโอเคนะก็ตอนนี้ของเขามีชุดใหม่อยู่นะครับชุดใหม่เป็นชุดสีเขียวนั่นเองนะครับทุกคนครับเฮ้ยทำไมหมุนนานนี่เลยนะฮะชุดใหม่ชุดสีเขียวนี่เลยนะเห็นไหมนะครับนะฮะเป็นชุดใหม่ชุดสีเขียวนี้นะฮะแล้วก็อันนี้นะครับ เอาเป็น ตบมือก็แล้วกันนะฮะนี่นะฮะชุดสีเขียวนี่เลยนะครับทุกคนครับนะครับก็โคตรเฟี้ยวเลยนะครับสำหรับบ้านเขาเนาะเอามาขายแล้วนะฮะก็ชุดสีฟ้ายังไม่มานะครับชุดสีฟ้าอันนี้ต้องเติมเงินเท่านั้นนะถ้าพี่จำไม่ผิดนะฮะเอ้ยนี่ฮะสำหรับชุดสีฟ้านั่นเองนะฮะ บ้านเราไม่แน่ใจอาจจะเอามาเป็นชุดอีโวอะไรหรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะก็รอดูเอานะครับโอเคนะครับก็หน้าร้านค้าของเขาก็ไม่น่าจะมีอะไรอัปเดตเข้ามานะครับนี่เลยนะฮะชุดสีฟ้าสีเขียว
Tá sentindo?
อันนี้เป็นชุดที่เท่มากนะครับบอกเลย
Tá sentindo a energia?
นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเซิร์ฟต่อไปกันดีกว่านะครับน่าจะเป็นในส่วนของอันนี้นะฮะน่าจะเป็นในส่วนของเซิร์ฟเวียดนามนั่นเองนะฮะอันนี้เนาะนะครับก็สำหรับเซิร์ฟเวียดนามนะครับก็เหมือนไทยเลยนะครับนี่เนี่ยไม่ต่างอะไรกันเลยนะ ไม่ต่างอะไรกันนะฮะโอเคนะสุ่มไปนะฮะ ไหนฟิวนะฮะบึ้ม ได้อะไรเอ่ยไม่ได้เสื้อนะฮะได้เสื้อแล้วก็ได้ไม้เบสบอลนะฮะเหมือนกันนะฮะไม้เบสบอลเหมือนกันเลยเนาะนะครับแล้วก็จะมีส่วนของเป็นโทเค็นนะครับเป็นในส่วนของโทเค็นอันนี้เลยฮะเป็นโทเค็นข้าวหลามเนาะเป็นโทเค็นหลามตัดนั่นเองนะครับสำหรับโทเค็นอันนี้สามารถแลก ice wall ได้ฟรีนั่นเองนะครับนี่เลยนะฮะนะครับอันนี้นะครับของเขานะครับลงไปเล่นใน map เนาะ1เกมนะฮะก็จะได้1อันเนาะเล่น30ต้องเล่นประมาณ39เกมแต่พี่ไม่แน่ใจว่าจะได้ทุกเกมหรือเปล่าเนาะอันนี้พี่เล่นมาในเกมก็เลยได้มาอันหนึ่งนะฮะก็อันนี้นะครับน่าจะเข้าเซิร์ฟไทยอีกไม่ช้าแต่พี่ไม่แน่ใจว่าเป็น ice wall อะไรหรือเปล่านะฮะไม่น่าใช่ ice wall นี้เนาะนะครับอันนี้ก็สามารถรูรับ ice wall ได้ฟรีๆเลยนะครับผมทุกคนครับแล้วก็จะมีส่วนของกล่องให้สุ่มด้วยเนาะนะครับสำหรับกล่องอันนี้นะฮะไหนกล่องเอ่ยกล่องอยู่สายว่านะครับเฮ้ยไม่มีกล่องเหรอ มันไม่มีกล่องเหรอทุกคนนะครับอ๋อนี่ไงนะครับสำหรับกล่อง ice wall นะครับแล้วก็อันนี้เลยนะครับเป็น2คริสตัลสีม่วงถ้าใครมีอันนี้นะครับก็สามารถรับ ice wall ได้ทุกอันเลยนะครับที่เคยมีอยู่ในเซิร์ฟนั่นเองนะครับทุกคนครับนะฮะก็ดีไปด้วยเนาะโอเคนะเดี๋ยวเราลองสุ่มกันดีกว่านะครับ ได้โทเค็นแล้วข้าวหลามตัดก็คือส่วนโทเค็นข้าวหลามตัดเนี่ยคือมันไม่จำเป็นต้องไปซื้อก็ได้เนาะสามารถเล่นได้รับได้เลยนะฮะสำหรับอันนี้เนาะนะครับนี่นะฮะกดไป โอเคนะครับแล้วก็ ชุดบ้านเขาไม่น่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาเนาะนะครับก็เหมือนเซิร์ฟไทยเลยอันนี้โอ้โห อันนี้คือบอกเลยนะครับเป็นชุดในตำนานของบ้านเรานั่นเองนะฮะทุกคนครับนะฮะโอเคแล้วก็เดี๋ยวขอดู lucky หน่อยเอ้ยมีในส่วนของรถเข้ามานะครับทุกคนครับโอเคนะฮะก็ดีดีดีอยู่นะฮะดีอยู่ดีอยู่นะครับโอเคนะครับอีกครั้งหนึ่งปึ๊บ แล้วก็อันนี้นะครับ3ครั้ง1 2เอ้ย3 ให้เราก็อุตส่าห์ดีใจสีทองทองนะฮะที่ไหนได้เกลือนะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเซิร์ฟบราซิลดีกว่านะครับว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างเนาะสำหรับเซิร์ฟบราซิลนี่เลยนะฮะสำหรับเซิร์ฟบราซิลนะครับเซิร์ฟบราซิลคือเป็นในส่วนของการอัปเดตหลักของเราเลยดีกว่านะครับพูดง่ายๆเนาะนะครับอันนี้ก็สามารถเติม500 diamond ครับแล้วก็อันนี้นะฮะก็เป็นในส่วนของแลกชุดพวกนี้ต่างๆนานานะครับทุกคนครับนี่ก็น่าจะ เข้าเซิร์ฟไทยอีกไม่ช้านี้เนาะนะครับทุกคนครับโอเคนะครับก็มานี้แหละก็ตอนนี้เซิร์ฟบราซิลก็มีคาตานะเคนโดกะขายอยู่นะครับผมทุกคนครับโอเคนะแล้วก็
Don't worry.
lucky ของเขานะครับไม่น่าจะมีอะไรเข้ามาเหมือนกันนะฮะก็เป็นสองชุดเก่าๆเนาะชุดตำนานอะไรพวกนี้เนาะนะครับก็รอลุ้นเอานะว่าจะเข้าเซิร์ฟไทยอีกเมื่อไหร่นะฮะแต่ไม่น่าจะเกินแบบเดือนนี้เนาะนะครับก็อันนี้นะเป็นกิจกรรมใหม่ของเขานะเป็นกิจกรรม ชุดอันนี้นะบ้านเราเข้ามาแล้วเนาะสำหรับอันนี้นะนะฮะอันนี้ชุดอันนี้สำหรับบ้านเราเข้ามาแล้วก็ บ้านเราน่าจะมีอีกแบบว่าอีกชุดหนึ่งเข้ามาในอนาคตเนาะแต่เซิร์ฟบราซิลยังไม่มีสองกิจกรรมเหมือนเซิร์ฟไทยเนาะเนี่ยกิจกรรมเนี้ยน่ายังไม่มีนะครับนะก็วันที่18นะครับวันที่18เที่ยงคืนนี้เนาะของประเทศบราซิลนะฮะตอนนี้ของเขายังวันที่17อยู่นะก็เหมือนเราเลยนะครับนะทุกคนโอเคนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับการอัปเดตวันนี้นะครับคงไม่มีอะไรมากแล้วนะก็ ไป ดูเซิร์ฟไทยกันต่อนะครับสำหรับเซิร์ฟไทยอันนี้นะทุกคนครับเซิร์ฟไทยนะครับผมสำหรับอันนี้ก็ บอกยังไงดีนะครับสำหรับเซิร์ฟไทยตอนนี้ก็เอามากิจกรรมพวกชิบะพวกนี้อยู่นะครับก็เดี๋ยวเราสุ่มมาดินะว่าจะได้อะไรหรือเปล่าปึ้งอ้าวเฮ้ย <laughs> ได้ชิบะด้วยเว้ยนะครับทุกคนครับโอเคนะฮะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราสุ่มมาอีกครั้งดิ กล่องม่วงก็อีกแล้วนะครับกล่องม่วงก็อีกแล้วทุกคนนะครับ ไม่น่าเลยไม่น่าเลยนะครับโอเคนะครับเกลืออีกแล้วนะครับทุกคนครับโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรม iWall นะครับน่าจะเข้าเซิร์ฟไทยอีกไม่ช้านี้เนาะนะครับทุกคนครับโอเคนะครับก็มานี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆ